ยงโอ้คนเยอะจริงนะฮะถ้าอย่างนั้นก็คุยกันเรื่องของพิธาเออก้าวไกลเพราะเมื่อสักครู่นี้เราคุยกันเรื่องของพิธาว่าพิธาเนี่ยเขาก็ยังกระแสแรงอยู่แล้วเขาเป็นสัญลักษณ์ของความหวัง นะครับเหตุผลที่เขาเป็นสัญลักษณ์ของความหวังเพราะว่าเขาไม่ได้ใช้เงินในการหาเสียงแต่เขาชนะถล่มทลายอันนี้เป็นสิ่งที่คุณจะเกลียดก้าวไกลยังไงก็ตามเนี่ยคุณปฏิเสธเรื่องนี้ไม่ได้ว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยไม่ได้ใช้เงินซื้อเสียงนะครับแล้วก็ไม่ได้เป็นพรรคที่ร่ำรวยมหาศาลนะครับ แต่เป็นพรรคที่ชนะเลือกตั้งถล่มทลายนะครับนโยบายหาเสียงของก้าวไกลนั้นบางคนบอกว่าเป็นการแจกเงินหรือเปล่านะครับผมคิดว่านโยบายหาเสียงของก้าวไกลเนี่ยเป็นเรื่องสวัสดิการนะครับที่บอกว่าจะให้เบี้ยผู้สูงอายุเดือนละ สามพัน บาทเนี่ยการจัดเบี้ยสูงอายุเนี่ยไม่เรียกว่าการแจกเงิน นะครับเป็นสวัสดิการนะครับ หลังการเลือกตั้งเสร็จสิ้นลงเนี่ยก็มีคนพูดเยอะว่าเอ้ยก้าวไกลเนี่ย สามพัน น่าจะแพ้ดิจิทัล หนึ่งหมื่น แต่กลับกลายเป็นว่านะครับก้าวไกล สามพัน มีคนเลือกนะครับมากกว่าดิจิทัล หนึ่งหมื่น เพราะฉะนั้นสิ่งที่คนเห็นในกรณีพิธานะครับก็คือเขากลายเป็น สัญลักษณ์ของความคาดหวังและความเปลี่ยนแปลงนะครับ เพราะฉะนั้นคนคนก็ยังรู้สึกว่าเมื่อเห็นพิธาเนี่ยเขาเห็นว่าประเทศนี้มันมีความหวังนะครับอะไรก็ตามที่เป็นความหวังเนี่ยสังคมก็ขานรับสังคมก็ ชอบนะครับสังคมก็ศรัทธาพิธาวันนี้เขายังเป็นสัญลักษณ์แห่งความ หวังอยู่นะครับโอ้ดูภาพใน Twitter ต่างๆเนี่ยนะครับคนเยอะจริงๆนะฮะ เออเยอะจริงๆนะฮะดูแล้วนะฮะโอ้โหไหมเสื้อแดงเลยเว้ย โลมนี่เสื้อโลมนี่เสื้ออินโดนีเซียนะฮะเนี่ย แม้ผมเห็นนี่ผมก็อยากไปนะครับเนี่ยแต่ว่าเราไม่มีเวลาไปนะฮะเออคนไปเยอะจริงนะลองดู ลองดูใน Twitter ต่างๆแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูเสื้อใหม่ดีกว่าเสื้อใหม่ตัวนี้มันแดงซะเหลือเกิน อ่าเอ๊ะไม่ดีอันนี้เป็นเป็นชาวบ้านเขาโพสต์ลงเฟซเองไม่เอาเดี๋ยวกลายเป็นละเมิดสิทธิ พี ดี พี เอ อะไรไม่ดีนะฮะโอ้โหโอเคคนไปเยอะจริงๆเห็นภาพแล้วเยอะมากๆนะครับเยอะมากๆเพราะฉะนั้นพิธาเขาก็ยังเป็นสัญลักษณ์ของความหวังของประชาชนอยู่คนก็ยังรักเขาอยู่นะครับวันนี้เขาก็ไป เดินสาย นะครับแล้วก็ มีคนสัมภาษณ์พิธา เรื่องที่เมื่อวานนี้เขาเจอคุณหมอชลน่านนะครับเมื่อวานนี้เจอคุณหมอชลน่านในงานซึ่งก็ จริงๆงานที่จัดแบบเมื่อวานเนี่ยผมเคยไปนะครับตอนนั้นเอ่อตอนนั้นไม่ใช่พิธากับคุณหมอชลน่านเป็นหัวหน้าพรรคผมไปงานแบบนี้ตอนรอบนั้นเนี่ยจัดปี ผมไม่แน่ใจว่าหกสองหรือหกสามตอนนั้นธนาธรยังเป็นหัวหน้าพรรคอยู่นะครับไม่แน่ใจ ขออนุญาตกินน้ำนิดนึง นะครับก็พิธาก็เดินสายแล้วก็ยังเป็นสัญลักษณ์ของความหวังอยู่นะครับแล้วก็ไม่ว่าจะไปจุดไหนเนี่ยคนก็ยังขานรับเขานะครับจะเป็นผู้ใหญ่หรือจะเป็นเด็กในกระแสเขาก็ ยังไม่แผ่วนะครับเขาก็ให้สัมภาษณ์นะครับว่าเรื่องของ เรื่องของคุณพิธาหมอชลน่านเนี่ยไม่ได้มีอะไรกันนะครับแล้วก็ ต่างคนก็ต่างทำงานนะครับคุยกันเรื่องอะไรบ้างกับหมอชลน่านเมื่อวานพิธาบอกไม่ได้คุยอะไรเลยนะครับ คุยแต่เรื่องการทำงานของแต่ละคนว่าเป็นอย่างไรมีอยู่แค่นั้นนะครับแต่ว่ามันมีประเด็นหนึ่งที่ที่น่าสนใจนะครับ พิธาเขาพูด เรื่องที่ เขาลาออก นะครับพิธาเขาพูดเรื่องที่เขาลาออกนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะจะจะคุยต่อเนี่ยนะครับเขาพูดเรื่องที่เขาลาออกแล้วอาจารย์สมชัยก็วิเคราะห์ว่าลาออกเพราะมีแผนอะไรต่างๆนานาเนี่ยเป็นแผนเหยียบเมฆนะพิธาก็บอกว่าไม่ใช่เป็นแผนนะ เขาไม่สามารถเข้าสภาได้จริงๆเพราะเขาเป็นสสแต่ถูกพักปฏิบัติหน้าที่เพราะฉะนั้น พอถูกสั่งพักปฏิบัติหน้าที่เนี่ยก็ ก็พรรคก็มีผู้นำฝ่ายค้านไม่ได้ มันก็ต้องปลดล็อกตรงนี้ไป นะครับตัดสินใจลาออกเพื่อเปิดทางให้การมีการเลือกคณะกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ในวันที่ยี่สิบสามนะครับเพราะว่า หลายตำแหน่งเนี่ยมันต้องมีผู้นำฝ่ายค้านเซ็นเช่นตำแหน่งประธานวิปฝ่ายค้านเนี่ยต้องมีผู้นำฝ่ายค้านเซ็นนะครับเรื่องนี้ผมไม่แน่ใจว่าผมได้เล่าผมคิดว่าได้เล่าท่านผู้ชมฟังไปบางส่วนแล้วในวัน ในเมื่อวานนี้นะครับวันศุกร์ตอนที่ คุณพิธาเขาประกาศลาออกนะครับว่าผมเนี่ยเซอร์นะครับคือมีคนเนี่ยมาบอกผมว่า ก้าวไกลเนี่ยเขาจะมีการเลือกกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่นะครับแล้วบอกผมมาสักสักสองอาทิตย์แล้วแหละนะครับแต่ว่าบางทีผมก็ยุ่งพอยุ่งแล้วเนี่ยบางทีเราก็จะลืม คือผมก็ลืมคิดไปว่าถ้าเขามีการเลือกกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่เนี่ยก็แปลว่ามันก็ต้องมีการลาออกของพิธา เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยการเลือกกรรมการชุดใหม่มันก็ไม่เกิดถ้ากรรมการชุดเก่ายังอยู่ คือผมเนี่ยพลาดได้ข่าวสำคัญคือข่าวการลาออกของพิธาไปทั้งที่มีคนมาบอกผมแล้วว่าก้าวไกลเขาจะมีการเลือกกรรมการบริหารพรรคใหม่ไม่อย่างนั้นเนี่ยโอ้โหนะครับ ผมไม่ควรพลาดเรื่องนี้ คือเรารู้ก่อนแต่เราเนี่ยพลาดเราลืมนะครับต้องขอโทษทุกท่านด้วย นะครับแต่ที่เล่ามาทั้งหมดก็คือให้ทุกท่านเห็นว่าเออเคยเล่าแล้วที่มติชนใช่ใช่ใช่นะครับให้ทุกท่านเห็นว่าเขาไม่ได้ลาออกแบบมีอารมณ์หรือทะเลาะทะเลาะอะไรกันแต่ว่าเขาลาออกเพราะเขานะครับคิดเอาไว้แล้วว่ามันถึงเวลาที่จะต้องมี การเปลี่ยนแปลงนะครับก็เลยตัดสินใจลาออกนะมันการลาออกเนี่ยเป็นสิ่งที่คิดเอาไว้นะครับไม่ใช่ไม่ใช่ทำโดยไม่ได้คิดดังนั้นเป็นการลาออกที่ก็ หลายคนก็ถามนะครับว่าลาออกแล้วพิธาจะทำอะไรต่อผมคิดว่าอย่างพิธาเราเห็นอยู่แล้วณวันนี้นะครับต่อให้เขาลาออกนะครับเขาก็ยังเป็นขวัญใจของเอ่อประชาชนอยู่ดีนะครับแล้วความเป็นขวัญใจประชาชนของพิธาเนี่ยนะครับ มันเยอะจริงๆนะครับมันไม่ใช่แค่เด็กๆมันไม่ใช่แค่มีแต่วัยรุ่นแต่แม้กระทั่งผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยนะครับก็เป็นแฟนพิธาลิ้มเจริญรัตน์ เยอะไปหมดแฟนๆก้าวไกลที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเยอะไปหมดนะครับ นี่ก็คือแฟนแฟนก้าวไกลแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าถามผมว่าพิธาออกแล้วเขาไปไหนเนี่ยนะครับ วันนี้เนี่ยนะครับผมก็คุยกับคุณอมรัตน์แล้วก็คุณเบญจาแสงจันทร์นะครับพิธาออกแล้วไปไหน คำตอบคือเขาคงไม่ไปไหนหรอกครับ แต่เขาคงจะกลับมาทำงานการเมืองอย่างยิ่งใหญ่ นะครับแล้วความยิ่งใหญ่ของพิธาหรือก้าวไกลตอนนี้แรงนะครับอันนี้ผมไม่ได้พูดเชียร์หรืออวยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมดูภาพภาพหนึ่งนะครับที่คุณเจี๊ยบอมรัตน์แกส่งมาให้ผมดูนะครับแป๊บหนึ่งนะครับขอบคุณนะครับท่านที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับก็มากดติดตามเพจ SiroteTalk กันนะครับแล้วก็พูดคุยเรื่องข้อมูลข่าวสารกันต่างๆนานาได้นะครับ อย่าลืมด้วยนะครับว่าถ้าดูทางเพจอยู่ก็มาที่ช่อง SiroteTalk ร่วมกันโหวตผลโพลคิดว่ารัฐบาลจะยุบสภาหลังแก้รัฐธรรมนูญตามที่หาเสียงหรือว่าจะเบี้ยวนะครับสแกน คิว อาร์ Code ได้นะครับหรือโอนธนาคารกสิกรไทยก็ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สอง เก้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ หก แปด เดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมดูรูปรูปหนึ่ง นะครับเป็นรูปที่นะครับ แสดงความร้อนแรงนะครับของพรรคก้าวไกลแสดงความร้อนแรงของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์แล้วสะท้อนว่าเขาเนี่ยนะครับเป็นพรรคซึ่งไปไหนเนี่ยมีคนเชียร์เยอะจริงๆนะครับแล้วมีคนรักทุกช่วงทุกวัย และ แม้กระทั่งในพื้นที่ ชนบทพื้นที่หมู่บ้านที่ห่างไกลนะครับกระแสของก้าวไกลเขาก็จะแรงนะครับเดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมดูภาพภาพหนึ่งนะครับ นี่เป็นภาพของคนที่ระยองนะครับซึ่งเป็นแฟนคลับของคุณพิธา แต่ว่านอกเหนือจากชาวบ้านที่ระยองที่เป็นแฟนคลับของคุณพิธาเนี่ยนะครับกระแสของก้าวไกลที่ร้อนแรงวันนี้เนี่ยนะครับมันลามไปทั่วทุกจุดของประเทศไทยนะครับหลายท่านอาจจะเห็นผมก้มๆเงยๆยงโย่ยงยงเนี่ยเพราะว่าทำเองคนเดียวแล้วก็พยายามจะเอาภาพขึ้นนะครับอาจจะต้องขอโทษท่านทุกท่านด้วยนิดนึงนะครับว่า มีการก้มๆดูๆนู่นนิดนี่หน่อยตลอดเวลานะครับ อ่ะ นะครับ ให้ดูภาพภาพหนึ่ง นะครับนิดหนึ่ง อ่าให้ดูภาพนี้นะครับ อ่าเห็นภาพไหมฮะ ภาพคุณอมรัตน์ ภาพคุณเจี๊ยบอมรัตน์นะครับ อ่าคุณเจี๊ยบไปไหนนะครับคุณเจี๊ยบอมรัตน์เนี่ยนะครับ ไป ที่กบินทร์บุรี ภาพนี้มันน่าสนใจยังไง นะครับ คนในภาพเนี่ยที่ท่านเห็นกันเนี่ยนะฮะเนี่ยเนี่ยเนี่ย ชาวบ้านทั้งนั้น ในเขตหมู่บ้านในเขตชนบททั้งนั้น วันนี้มันไม่ใช่บรรยากาศของการหาเสียงนะครับพรรคการเมืองอื่นเนี่ยเลิกเลิกหาเสียงเลิกลงพื้นที่แล้วต้องยอมรับ นะครับเยี่ยพวกสสบัญชีรายชื่อเนี่ยนะครับ ไม่มีใครลงพื้นที่กันแล้วพรรคอื่นๆนะครับผมย้ำว่าพรรคอื่นๆไปดูเหอะ ไอ้พวกที่เคยเดินหาเสียงกับประชาชนไปทำเก๋ไก๋แค่ขนมครกเดินตลาดเช้ากินโจ๊กกินโจ๊กช่วงเลือกตั้งเนี่ย ถ้าเป็นกลุ่มสสบัญชีรายชื่อในตอนนี้มันเลิกเดินกันหมดแล้ว นะครับเลิกเดินกันหมดแล้วนะครับต้องยอมรับความจริง แต่ของก้าวไกลเนี่ย ดูดิฮะเนี่ย เนี่ย หนึ่ง ชาวบ้าน สองผู้ใหญ่ เนี่ยผู้ใหญ่ทั้งนั้นนะครับผู้ใหญ่ทั้งนั้น ไม่มีเด็ก แล้วบางคนบอกว่าโอ๊ยก้าวไกลหลอกดงหลอกเด็กผู้ใหญ่เขาไม่เลือกแล้วในในรูปนี้เด็กไหมครับ ในรูปนี้ไม่มีใครเด็กแล้วนะครับผู้ใหญ่ทั้งนั้น นะครับแล้วบางคนจะบอกว่าก้าวไกลเนี่ยเป็นพรรคที่แบบมีแต่คนชั้นกลางเลือกมีแต่คนในเมืองเลือกผมฟังคนที่พูดอย่างนี้บางทีผมก็นึกว่าเขาบ้าหรือเปล่า เขาลืมไปแล้วหรือว่ารอบนี้ก้าวไกลเนี่ยได้สสหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเนี่ยในต่างจังหวัดเพียบเลยนะครับอุดรเขาก็ได้ นะครับตากเขาก็ได้เชียงรายเขาก็ได้ นะครับ ในพื้นที่ต่างจังหวัดเขาได้เยอะมากเลยแต่มันก็ยังมีคนบางคนที่แบบเหมือนเหมือนเหมือนเขาไม่สามารถยอมรับได้ว่าก้าวไกลมีชาวบ้านเลือกเยอะมีคนต่างจังหวัดเลือกเยอะแล้วเขาก็พยายามเอาทฤษฎีชนชั้นแบบมั่วๆเนี่ยมาบอกว่า พรรคที่เขาชอบเนี่ยคือพรรคคนชนบท คือพรรคคนรากหญ้า พรรคคนจนๆส่วนก้าวไกลเนี่ย เป็นพรรคคนรวย เป็นพรรคคนชั้นกลางเป็นพรรคคนในเมืองเป็นพรรคซึ่งมีแต่วัยรุ่นเลือกไม่เหมือนพรรคเขา คนแก่เลือก ชนบทเลือก ชาวบ้านเลือกรากหญ้าเลือก ไม่ใช่หรอกครับณวันนี้คนเลือกก้าวไกลไปทุกหัวละแหง มีทั้งรากหญ้า มีทั้งคนชนบท มีทั้งผู้ใหญ่ แล้วก็มีทั้งเด็ก ไอ้ทฤษฎีที่เคยบอกว่าพรรคบางพรรคเป็นพรรคใหญ่เพราะชาวบ้านเลือกในวันนี้มันไม่จริงแล้ว คลองเตย เขตชุมชนแออัด เลือกก้าวไกลครับ เลือกก้าวไกล เขตชุมชนแออัด ดินแดงห้วยขวางเขตซึ่งมีชุมชนเยอะ เลือกก้าวไกลครับเพราะคำอธิบายว่าก้าวไกลเป็นพรรคคนรวยเป็นพรรคคนชั้นกลางเนี่ย แล้วพรรคอื่นที่ เป็นคู่แข่งกับก้าวไกลเนี่ยเป็นพรรคชนบทเป็นพรรคชาวบ้านแท้ๆเป็นพรรครากหญ้าเนี่ยยังเป็นการหลอกตัวเองอยู่ แล้วพยายามจะหลอกตัวเองด้วยการบอกว่าฉันคือตัวแทนคนรากหญ้ามาด้อยค่าคนที่เลือกก้าวไกลว่าแกมันไอ้พวกคนชั้นกลางมีเงิน หลับตาคิด นะครับหลับตาคิด นึกถึงหน้าของคนที่อยู่ก้าวไกลกับหน้าของพรรคที่เป็นคู่แข่งก้าวไกลใครมีเงินมากกว่ากัน หลับตาคิดระหว่างก้าวไกลกับพรรคที่เป็นคู่แข่งก้าวไกลเนี่ยพรรคไหนรวมคนโคตรรวยมากกว่ากัน นั่นแหละครับ อ่านั่นแหละครับ ก็ ขอบคุณนะครับคุณชูการเล็กบอกก้าวไกลความหวังของชาวบ้านนะครับ อ่าอีกท่านหนึ่งก็ ก้าวไกลลงพื้นที่ตลอดคุณปรีชาบอกว่าบุรีรัมย์ ปาร์ตี้ลิสต์ก้าวไกลอันดับหนึ่งนะครับ ความเห็นหลากหลายคุณสุชีพบอกว่าภาคใต้คะแนนปาร์ตี้ลิสต์ก็น่าปลื้ม ให้ดูภาพไง ว่าเวลาบอกว่า ก้าวไกลเนี่ยมีแต่คนรวยเลือกมีแต่คนชั้นกลางเลือกเนี่ยคุณบ้าหรือเปล่า ไม่ใช่แล้ว คนรากหญ้าคนชั้นกลางคนกลุ่มไหนก็ตามเขาเลือกก้าวไกลเกินเยอะขึ้นเรื่อยๆอันนี้ไม่ใช่พูดอวยนะครับพูดตามข้อเท็จจริงพูดตามข้อเท็จจริง นะครับเพราะฉะนั้นการเมืองเนี่ยมันกำลังมีการเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วความคิดว่า บางพรรคเป็นตัวแทนคนรากหญ้า ส่วนพรรคอื่นเป็นคนชั้นกลางชั้นกลางเนี่ยเป็นการพูดเพื่อจะด้อยค่าคนที่เลือกก้าวไกลเขานะครับว่าคุณมันไม่ใช่ประชาชนของจริงของฉันเนี่ยมันประชาชนของจริงกว่า มันมีอยู่แค่นี้เองครับในการพยายามจะสร้าง วาทกรรมแบบนี้ขึ้นมานะครับ อ่าเดี๋ยวให้ดูอีกรูปหนึ่งนะครับเดี๋ยวให้ดูอีกรูปหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ อ่า นี่นะครับ อ่า เนี่ยก็คนเลือกก้าวไกลอีกเนี่ยฮะดู นี่ก็คนเลือกก้าวไกลอีกนะครับ ชาวบ้านทั้งนั้นนะครับเดี๋ยวนี้นี่ฮะ นะครับชาวบ้านทั้งนั้นนะครับเดี๋ยวนี้เพราะฉะนั้นหมดยุคแล้วครับการบอกว่าเนี่ยนะฮะก้าวไกลเป็นพรรคของคนชั้นกลางเป็นพรรคของคนมีเงินในเขตเมือง มันไม่ใช่ต่อไปอีกแล้วนะครับพิธาเนี่ยกลายเป็นสัญลักษณ์ของความหวังนะครับของคนทุกกลุ่มในประเทศนี้ไปแล้วคุณจะชอบเขาหรือไม่ชอบก็ตามนะวันนี้เขาเป็นแบบนั้นไปเรียบร้อยแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่เข้าใจเรื่องนี้เนี่ยก็จะจะไม่เข้าใจนะครับว่า ประเทศไทยวันนี้มัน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 เปลี่ยนไปขนาดไหน มันเปลี่ยนไปแบบนี้แหละครับ คือขณะที่พรรคการเมืองอื่นเนี่ยคนที่เป็นสสบัญชีรายชื่อเนี่ยนะครับไม่มีใครลงถนนหาเสียงแล้วไอ้ที่เคยจัดฉากไปแคะขนมครกตอนเช้าไปเดินตลาดตอนเช้าไปกินโจ๊กไปทำส้มตำโชว์ตามตลาดตอนบ่ายเนี่ยเห็นมันทำกันอยู่ไหมครับตอนนี้ เห็นพรรคไหนทำไหมครับตอนนี้ไม่มีแล้ว โปรหาเสียงแบบนั้นจบไปแล้วโปรเอาคนรวยที่เป็นบัญชีรายชื่อไปเดินถนนไหว้ประชาชนจบแล้วโปรนั่งรถเมล์จบแล้ว ก่อนเลือกตั้งจำได้ไหมครับนักการเมืองที่ร่ำรวยที่เป็นบัญชีรายชื่อพรรคใหญ่พรรคโตนั่งรถเมล์โชว์ เดินทางจากพรรคไปหาเสียงนั่งรถเมล์โชว์วันนี้รถตู้ใหญ่ๆ แพงๆคันละหลายล้าน โปรอยู่แบบชาวบ้านเลิกแล้วไม่มีแล้ว จบแล้ว วิ่งอย่างเดียวคือใครจะได้อยู่กระทรวงไหนจะได้อยู่กรรมาธิการไหนจะได้อยู่รัฐวิสาหกิจไหน แต่เจี๊ยบอมรัตน์ก้าวไกลเนี่ยครับ วันนี้ ยังลงพื้นที่อยู่เลยเนี่ยแล้วไม่ได้เป็นสส พรรคอื่นเนี่ยไม่ได้เป็นสสหายหัวหมดสสยังหายหัวแต่พรรคนี้ เจี๊ยบอมรัตน์เนี่ยไม่ได้เป็นสสเนี่ยยังลงพื้นที่อยู่เลยแล้วลงไปหาชาวบ้านเรื่อยๆ เนี่ยมันเป็นแบบนี้ เพราะพรรคเขาถึงกลายเป็นสัญลักษณ์ของความหวังไงครับ มันกลายเป็นสัญลักษณ์ของความหวังไปเพราะแบบนี้แหละ นะครับ มันพิธาเขาก็ก็อยู่ในกระแสแบบนี้นะครับ กระแสของการกลายเป็นความหวังของคน นะครับกลายเป็นความหวังของคนไป นะครับ แม่เจี๊ยบต้องมีเครื่องหัวตลอดก้าวไกลมีแต่คนรักเขาไปกินข้าวให้นักข่าวถ่ายรูปกันไงครับอาจารย์ ก้าวไกลไม่ได้ลงพื้นที่ในฐานะฝ่ายรัฐบาลแต่ประชาชนยังมาให้กำลังใจนะครับ อ่า อันนี้อะไรครับคุณอินดี้บอกว่ามันกวนตั้งแต่อาจารย์อยู่ช่องเก่าจนออกมาทำช่องตัวเองก็ยังจะอันนี้ไม่แน่ใจว่าประเด็นอะไรอีกนะครับไม่แน่ใจ เกิดอะไรขึ้นครับ report เต้เต้คือใครครับ เต้คือใครครับ ไม่ไม่รู้จักเต้คือใคร อ่ะก้าวไกลลงพื้นที่เพราะต้องการระดมคนมาสมัครสมาชิกพรรคดีครับการเป็นพรรคการเมืองควรจะระดมคนมาสมัครสมาชิกพรรคดีมากๆเลยครับ อาจารย์คะกดโพลผิดค่ะ มีวิวาทะนิดหน่อยครับมีคนมาป่วนช่องแชทคนป่วนใช้ชื่อว่าอะไรครับจะได้เข้าไปปิดไม่ให้มาแสดงความเห็นนะครับผมหาไม่เจอ เขาใช้ชื่อว่าอะไรอะครับ ถ้าคนคนคนที่มาดูรำคาญผมก็บล็อกนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเป็นการแสดงความเห็นซ้ำๆเนี่ยมันรบกวนคนอื่นเขาอะครับ เต้ ผมไม่เห็นคนชื่อเต้อะครับ รูปบังหน้าแล้วครับเออไม่เป็นไรครับบังหน้าช่างมันครับ เอ๊ะมีแต่พูดถึงเขา ผมหาชื่อเขาไม่เจอครับ ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวถ้ามีก็ ช่วยบอกผมหน่อยแล้วกันนะครับหรือ report มานะครับผมจะได้ไม่ให้เข้ามาป่วนคนอื่นนะครับ เออไม่เห็นไม่เห็น อ่าไม่เป็นไรนะครับช่างเขาไปนะครับไม่เป็นไรนะครับถ้าเขาไม่ได้มา หยาบคายนะครับก็ปล่อยไปแต่ว่าถ้าเกิดมา อ๋อโอเคมาแล้วเห็นแล้วนะครับงั้นออกไปแล้วกันนะครับก็ ไปแล้วฮะปิดไปเรียบร้อยแล้วครับอันนี้เป็นการแสดงความเห็นแบบแนวบูลลี่โจมตีบุคคลอันนี้ไม่เอานะครับคุณเต้นะครับก็เนี่ยแหละครับเอ่อให้ท่านผู้ชมได้เห็นภาพนะครับการ เอ่อหาเสียงของก้าวไกลนะครับที่เขาก็ขยันลงพื้นที่จริงๆนะครับซึ่งก็ถือว่าเอ่อเป็นเรื่องที่ดีนะครับแล้วก็อยากเห็นพรรคอื่นขยันลงพื้นที่ในลักษณะนี้กันนะครับก็ นี่แหละเป็นเหตุที่ทำให้พิธาเขายังเป็นสัญลักษณ์ของความหวังของคนอยู่นะครับแตกต่างกับพรรคการเมืองอื่นๆนะ